ท่านั่งท่าเทพบุตรไขว้เท้ากดสลับนับสิบวิ ครบสิบวิแล้วสลับขา กดสลับนับสิบวิเช่นเดียวกัน เมื่อครบแล้วดันปลายเท้าขึ้นนับสิบวิ กดปลายเท้าลงนับสิบวิ โป้งกดชิดสันหน้าแข้ง หมอยกก้น กดลงอย่างเดียว มือซ้าย คว่ำขาลูกค้าลง ไขว้มือ กดลงอย่างเดียว ถึงข้อเท้า คลึงหลังเท้า ให้ทั่ว คลึงนิ้ว ดึงนิ้ว คลึงนิ้ว ดึงนิ้ว คลึงนิ้ว ดึงนิ้ว แล้วไปทำขาอีกข้างหนึ่ง โป้งกดชิดสันหน้าแข้ง จากข้อหัวเข่า ลงมาข้อเท้า หมอยกก้นด้วย คลึงหลังเท้า โคนนิ้วแล้วก็ดึง แบะปลายเท้าออก เดินฝ่าเท้าสามแนว โป้งกลางก้อย เห็นไหมเนี่ย เห็นนิ้วที่เดินไหมเนี่ย
เห็นเห็นอันนู้นเลย
ไม่เถิดถอยหลังไปอีกนิดนึงหรอ เนี่ยเวลากดโป้งกลางก้อย แล้วขึ้นมาเปิดประตูลมสิบวิ ครบสิบแล้วเดินขาท่อนล่างสามแนว ไม่ยกก้น หมอไม่ยกก้นนะคะ ถึงหัวเข่า เดินขึ้นเดินลง แนวตาตุ่ม จากนั้นไปแนวเอ็นร้อยหวาย เดินขึ้นเดินลงนะคะ ตามอาการของคนไข้ ห้านิ้วขยุ้มหัวเข่า ฝ่ามือคลึงหัวเข่า ฝ่ามือเดินหน้าขาท่อนบน หมอยกขึ้น เดิน สี่นิ้วโกย ด้านกล้ามเนื้อด้านข้าง ตามแนวตะตุ่มตัวเอง สะโพก เดินแล้วก็โกย เดินโกยเดินไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นเปิดประตูลมงอขาเล็กน้อย เปิดประตูลมขาหนีบ นับ สี่สิบห้า วิ เมื่อครบ สี่สิบห้า วิแล้วค่อยๆปล่อยออก เปิดประตูลมอีกข้างหนึ่ง งอขาเล็กน้อย เมื่อครบแล้วค่อยๆปล่อยออก แล้วเหยียดขาตรง จะได้เอามือกันเออ โป้งกลางก้อย หลังจากครบสามแนวแล้วงัด งัดแนวนิ้วกลาง ขยับตัวขึ้นไปเดินขาท่อนล่างสามแนว โป้งชิด เดินสันหน้าแข้ง แนวตาตุ่ม แนวเอ็นร้อยหวาย แล้วงัด งัดขึ้น จะงัดขึ้นงัดลงก็ได้ จากนั้นเดินโป้งชิด เดินแนวตะเกียบ ขาท่อนบนด้านใน เดินขึ้นเดินลง สองแนว แนวที่สอง แนวขอบสะบ้า แล้วกลับมางัดแนวตะเกียบอีกครั้งหนึ่ง สองมือ สองฝ่ามือ เดินหน้าขาท่อนบน จากนั้นแบะปลายเท้าออก ฝ่ามืออุ้งมือเดียว กดจากหน้าขา เว้นบริเวณหัวเข่าลงมาถึงข้อเท้า จากนั้นคว่ำ กดจากสะโพก ขาด้านนอกกดลงมาเว้นหัวเข่า ลงมาถึงข้อเท้า